ตอนที่ 89 จิ้งจอกพันหน้า ตอนนั้นเซียวเหยียนและเซียวซินเออร์ต่างก็พากันสนใจกับการต่อสู้อันยอดเยี่ยมที่อยู่ตรงหน้า อัจฉริยะนี่สิคืออัจฉริยะของจริง เซียวซินเออร์เหมือนจะเปิดประตูสู่โลกใหม่ ในที่อื่นนางอาจจะถือได้ว่าเป็นอัจฉริยะแต่ในสำนักคังเฉียงนั้นนางไม่ได้มีค่าอันใดเลยสุ่มหยิบศิษย์ของสำนักคังเฉียงขึ้นมาสักคนคนคนนั้นก็ไม่ได้อ่อนแอไปกว่านางเลย ในใจของเซียวซินเออร์เริ่มคาดหวังมากขึ้นเรื่อยๆสำนักคังเฉียงจะเป็นสำนักแบบไหนกันนะ ต้องเป็นสำนักแบบไหนกันนะที่สามารถสร้างอัจฉริยะที่เก่งกาจราวกับสัตว์ประหลาดแบบกลุ่มนี้ออกมาได้ เสือดาวลายเมฆถูกอูโม่ยั่วโมโหอย่างสมบูรณ์บนตัวของมันเต็มไปด้วยเปลวไฟที่ลุกโชนไปทั่วขา จากนั้นร่างของมันดีดตัวขึ้นมาจากพื้นแล้วพุ่งเข้าใส่อูโม่ต้นไม้ขนาดใหญ่ที่ขวางทางต่างก็หักโค่นลงมาแต่นั่นก็ไม่ได้ทำให้ความเร็วของเสือดาวลายเมฆช้าลงไปเลย ในชั่วขณะนั้นป่าไม้ที่อยู่รอบๆก็เต็มไปด้วยแสงสว่างอันเจิดจ้าจนดูเหมือนกับตอนกลางวัน มันจบแล้ว อูโม่ที่เพิ่งจะอุ่นเครื่องมองดูเสือดาวลายเมฆที่พุ่งเข้ามาปราณในตัวของเขาโคจรด้วยความเร็วอันน่าเหลือเชื่อ ตายซะ ฟัน เมื่ออูโม่พูดจบสายลมอันน่ากลัวก็ก่อตัวขึ้นโดยมีอูโม่เป็นจุดศูนย์กลาง ทันทีที่เสือดาวลายเมฆพุ่งเข้ามาใกล้มันก็ถูกสายลมนั่นกลืนกินเข้าไปใบมีดสายลมที่มองไม่เห็นได้เฉือนไปตามตัวมันจนกลายเป็นแผลเวอะหวะเต็มไปหมดทำให้ร่างของมันถูกปกคลุมไปด้วยเลือดท่ามกลางสายลมอันเชี่ยวกรากได้มีเสียงร้องโหยหวนดุจสายฟ้ากัมปนาทลอยออกมา ตูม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  หลังจากนั้นไม่กี่อึดใจเสือดาวลายเมฆก็แน่นิ่งไปไฟบนตัวของมันก็ค่อยๆมอดดับลงอย่างช้าๆ โครม เมื่อสายลมสลายไปศพของเสือดาวลายเมฆก็ตกจากอากาศลงไปบนกองใบไม้ การต่อสู้ระหว่างอูโม่กับเสือดาวลายเมฆนั้นใช้เวลาแค่ไม่กี่อึดใจ แต่ในเวลาไม่นานนี้ก็ตัดสินผู้แพ้ชนะได้แล้ว ฮู้วัว อูโม่ถอนหายใจออกมาเพื่อบังคับให้ปราณที่พุ่งพล่านอยู่ในร่างสงบลงโดยไม่ได้หันไปมองเสือดาวลายเมฆเลยแม้แต่น้อยเขาหันไปหาอูซินซินหลินหมิงและคนอื่นๆก่อนจะพูดว่าพวกเราไปกันเถอะ การต่อสู้ระหว่างเขากับเสือดาวลายเมฆเมื่อครู่นี้ไม่ใช่การเคลื่อนไหวเล็กๆคงดึงดูดเหล่าสัตว์อสูรที่แข็งแกร่งเป็นจำนวนมากยิ่งไปกว่านั้นศพของเสือดาวลายเมฆก็ถือว่าเป็นอาหารอันโอชะของสัตว์อสูรตัวอื่นๆหากพวกเขายังอยู่ที่นี่ต่อไปก็คงพบเจอกับอันตรายที่คาดไม่ถึงอย่างแน่นอน หลินหมิงและคนอื่นๆเองก็รีบเดินตามอู่โม่ไปทันที หลังจากนั้นสักพักพวกเขาก็ไปจากที่นี่กันหมดเหลือไว้แค่เพียงศพของเสือดาวลายเมฆและซากศพของสัตว์อสูรตัวอื่นๆที่กองอยู่บนพื้นอย่างระเกระกะรวมไปถึงต้นไม้ใหญ่ที่หักโค่นลงมาอย่างระเนระนาดซึ่งสามารถบ่งบอกได้ว่าที่นี่เคยเกิดการต่อสู้มาก่อน ในป่าจางหยูมองไปที่เซียวเหยียนที่แสดงสีหน้าอิจฉาออกมาเขาอดไม่ได้ที่จะตบไหล่ของอีกฝ่ายและยิ้มออกมาไม่ต้องอิจฉาไปหรอกด้วยพรสวรรค์ที่เจ้ามีใช้เวลาเพียงไม่นานเจ้าก็จะมีความแข็งแกร่งเช่นนั้นหรืออาจจะแข็งแกร่งยิ่งกว่าเขาซะอีก เมื่อได้ยินแบบนั้นเซียวเหยียนก็ยิ้มออกมาอย่างขมขื่นเจ้าสำนักท่านอย่าปลอบใจข้าเลย แม้ว่าเขาจะมั่นใจในพรสวรรค์ของตัวเองแต่เขาก็ไม่คิดว่าตัวเองจะสามารถบ่มเพาะพลังถึงขั้นนั้นในเวลาอันสั้นได้จริงๆพลังของอู่โม่แข็งแกร่งแค่ไหนตัวเขาย่อมรู้ดีแม้แต่เสือดาวลายเมฆที่อยู่ขอบเขตว่าส่วนขั้นต่ำก็ยังต้องตายด้วยน้ำมือของอู่โม่ เห็นได้ชัดว่าอู่โม่นั้นแข็งแกร่งกว่าคนในขอบเขตว่าส่วนขั้นต่ำทั่วไปมากแค่ไหนถ้าอยากจะบ่มเพาะไปถึงระดับนี้ไม่เพียงแต่จะต้องใช้พรสวรรค์ของตัวเองและทรัพยากรมากมายในการบ่มเพาะแต่ยังต้องใช้เวลาบ่มเพาะอีกหลายปี เขาไม่หวังให้ตัวเองก้าวข้ามอู่โม่แค่สามารถไล่ตามอีกฝ่ายได้ทันเขาก็พอใจแล้ว เห็นได้ชัดแล้วว่าพลังที่อู่โม่แสดงออกมานั้นทำให้อัจฉริยะผู้มีพรสวรรค์คนนี้ต้องตกตะลึงมากแค่ไหน ปลอบเจ้าหรือข้าไม่ได้ใจดีเช่นนั้นหรอกจางหยูส่ายหน้าและหัวเราะออกมาเจ้ารู้หรือไม่ว่าพวกเขาเข้าร่วมสำนักคังเฉียงมานานแค่ไหน เซียวเหยียนคิดและลองตอบออกมาว่า5 ปีหรือ ในความเห็นของเขาแล้วแม้จะได้รับการฝึกในสำนักคังเฉียงแต่ก็คงต้องใช้เวลาอย่างน้อย5 ปีเพื่อที่จะฝึกมาถึงระดับนี้ได้แม้ว่าจะฝึกอย่างจริงจังมาเป็นเวลา5 ปีแต่ความจริงแล้วอาจจะใช้เวลามากกว่านั้นก็เป็นได้ เซียวซินเอ๋อมองไปที่จางหยูด้วยความสงสัย นางเองก็อยากจะรู้เช่นกันว่าสำนักคังเฉียงใช้เวลานานแค่ไหนถึงจะสามารถสั่งสอนสัตว์ประหลาดเหล่านี้ออกมาได้ จางหยูยิ้มและหันไปหาอูเฉิน อูเฉินเจ้าบอกพวกเขาทีว่าเจ้าเข้าร่วมสำนักคังเฉียงมานานแค่ไหน เซียวเหยียนและเซียวซินเอ๋อหันไปมองที่อูเฉิน อูเฉินเงียบไปชั่วครู่ก่อนจะสูดลมหายใจเข้าลึกๆและพูดขึ้นมาอย่างช้าๆ2 เดือนเอาให้แม่นยำก็คือยังไม่ถึง2 เดือนด้วยซ้ำเมื่อได้ยินคำตอบของอูเฉินทั้งสองคนก็ตกตะลึงไปทันที2 เดือนเซียวเหยียนอ้าปากค้างด้วยความตกใจ เซียวซินเอ๋อเองก็เบิกตากว้างด้วยความเหลือเชื่อ คำตอบนี้ไม่ได้ใกล้เคียงกับคำตอบที่พวกเขาคาดเดาเอาไว้เลย